ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ฝนก็ถล่มบ้านกกอกค่ะ ดูเป็นตัวอย่างค่ะ น้ำเพียบเลยนะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย บ้านยาย ฝนตกแบบนี้ไม่มีฟ้าดังฟ้าอะไรก็คือโอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีฟ้าดังฟ้าอะไรมันก็กลัวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูถนนใหญ่ก่อน โอ้ น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลาก โอ้ ทางไปบ้านกกตูม มีบ้านนายช่างเบิร์ด มีเขาควายนะแม่นเลย มาตรงนี้นะแม่นเลย ทางเข้าบ้านยายเด้อ นี่ทางเข้าบ้านยาย เสา AIS ค่ะ นี่ทางเข้าบ้านยาย บ้านบ่าวถิ่นค่ะ บ้านแม่บ่าวถิ่นค่ะ นั่นบ้านแม่แหลมนะ นี่บ้านตาป้านค่ะ บ้านผู้ใหญ่ ฝนตกค่ะ พาหลานน้อยเข้าบ้านแล้วบ่ เออ โอ้ ไอ้หนิง ทำไมมันไม่เก็บอันนี้วะ บ้านคุณนายแหลม เย็นหน้าฝน บ้านเขาก็ นี่ทางไปบ้านคุณบุญค่ะ นี่บ้านคุณนายแหลม บ้านก็หลังใหญ่ เงินก็เยอะ เพื่อนไปไหนวะ ยามเอ้ย ยาม มึงนอนเว็นบ่ มีทางนี้บ้านผู้ใหญ่ เงียบเชียบจ้ะ เห็นอีตาโด่งอยู่คนเดียว บ่ฮู้ว่ารถไฟเลี้ยวเข้าไปหั่น เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อ คือเห็นเลี้ยวเข้าไปหรือเปล่า หรือมันไม่ได้เลี้ยวอ่ะ แม่บ่าวถิ่นก็นั่งกกๆ อยู่ รถเข้าไปหั่นบ่ ไปยาทุ่ม โอ้โห ไหน ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนี่ บอกว่าเลี้ยว ยายทุ่ม มันจะหยุดตกบ้างไหมวันนี้ สงสัยไม่หยุดตกอยู่ มันจะตกทั้งวัน ตกให้เห็ดเผาะออกบ่ สงสัยมันตกให้เห็ดเผาะออกอยู่ น้ำป่าไหล โอ้ รถมาดู น้ำไหล ไหลลงมาภูเหล็กไฟเด้อ น้ำอันนั้นนะ นี่ นี่บ้านช่างเบิร์ด ถ้ามาตรงนี้นี่บ้านยายนี่มันตรงกับหม้ออันนี้เด้อนี่ ตรงกับหม้อเนี่ย แวะเข้านี่เลย ถนนนี้ถนนสายกลางค่ะ ถนนนี้ถนนสายกลางนะ ที่บ้านยายนะ ไปฮอดพุ้นค่ะ นี่รถไถใครวะ เบิ่งก่อน เขาจะไปไถไฮ่ไถนาบ่ จะไหลลงไปพู้น ฝนตกเย็นดี ฝนตกเขาก็ไปไถไฮ่ไถนา ยายก็เดินเข้าบ้านยายเลยเด้อบัด อันนี้บ้านเก่าของแม่แหลม บ้านพ่อบ้านแม่เขา บ้านอาวดำ พี่ชายของบ่าวดอน พ่อน้องเด็บเนี่ย อันนั้นด้วยนะ สองหลังนี่พี่ชายเขาทั้งสองคน พ่อน้องเด็บนะ บ้านอาวดำ อันนั้นบ้านไอ้ลบ นี่บ้านคุณยายตรงข้ามกันนะคะ โอเค สต็อปแลนด์ประมาณนี้ค่ะ อันนั้นบ้านแม่ลุงค่ะ บ้านป้าดอนมะลิรสค่ะ นี่บ้านยาย อันนั้นบ้านอาพูน น้องชายตาถานั่นแหละ โอเค ประมาณนี้นะคะ ยายขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยเด้อ น้ำนี่มันไหลมาจากภูเขานะคะ ไม่ได้ไหลมาจากไสเด้อ ไหลมาจากภูเขานี่ โอเคค่ะ สต็อปแลนด์ บายบาย thank you อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายนะคะ พี่น้องทั้งหลาย ไปแล้ว